สถานการณ์ระลอกที่ 2 กำลังระบาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาระลอกแรกเนี่ยนะครับติดไปประมาณ 1.5 ล้านคนระลอกที่ 2 ประมาณ 20 ระลอกที่ 3 ตอนนี้ก็จะ 30 ล้านคนเข้าไปแล้วนั่นหมายความว่าสถานการณ์โควิด -19 จะอยู่อีกนานไหมจะอยู่อีกนานนะจนกว่าเมื่อไหร่มีคนถามผมเสมอจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จ และหลังจากที่มีวัคซีนออกมาจำหน่ายนะครับแล้วก็มาจ่ายแจกตอนนี้ก็เริ่มแจกจ่ายในรัสเซียแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มาอยู่กันนอกสถานที่นะครับผมเดินทางมาในพระนคร นะครับมาภารกิจบางประการ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องราวของการต่างประเทศ <coughs> การต่างประเทศตอนนี้ต้องยอมรับนะครับ ว่าสถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักอยู่ฮะทั่วโลกยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับองค์การอนามัยโลกยืนยันว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันสูงทุบสถิติสูงสุดในรอบใหม่นะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่นะครับทั่วโลกนะครับทุบสถิติสูงสุด ตั้งแต่อุบัติขึ้นนะครับหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 307,930 คนในช่วงระยะเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่าบรรดาประเทศผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้น มากที่สุดได้แก่อินเดียสหรัฐอเมริกาบราซิลนอกจากนี้นะครับในวันเดียวกันพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก 5,537 คนเป็นผู้เสียชีวิตส่งผลทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสม 91,700 นะครับ 917,417 คน อินเดียก็ปรากฏว่า พบผู้ติดเชื้อนะครับรายใหม่นะครับวันเดียวก็ 94,372 คนตามด้วยสหรัฐอเมริกา 45,523 รายบราซิล 43,718 คน โดยที่ทั้งสหรัฐอเมริกาและอินเดียต่างรายงานผู้เสียชีวิตนะครับเกินกว่า 1,000 รายบราซิลพบผู้ติดเชื้อนะครับ ขออภัยให้ผู้เสียชีวิต 874 คนในช่วงเวลา 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สถิติผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันสูงสุด ขององค์การอนามัยโลกนะครับจำนวน 366,857 รายส่วนผู้เสียชีวิต รายวันสูงสุดฮะ 12,430 คนนะครับตั้งแต่ 17 เมษายนเป็นต้นมาซึ่งสูงมากนะครับการนับ ของสำนักข่าวรอยเตอร์พบว่าอินเดียเป็นแกนนำของโลกนะครับในการรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในแต่ละวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในประเทศแห่งนี้สร้างสถิติการทำลายผู้ติดเชื้อ 975,000 770 คนฮะ ในขณะที่ ออกซิเจนทางการแพทย์กลายเป็นเครื่องหายาก นะครับในพื้นที่ของอินเดียในขณะที่เคสผู้ติดเชื้อโควิด -19 4.75 ล้านมีเพียงสหรัฐเท่านั้นนะฮะที่มีผู้ติดเชื้อสะสมมากกว่าอินเดียโดยอยู่ที่ 6.5 ล้านคนโดยที่การวิเคราะห์ของข้อมูลรอยเตอร์พบว่าการแพร่เชื้อโควิด -19 ยังเพิ่มสูงขึ้น 58 ประเทศ ในขณะที่อาร์เจนตินา อินโดนีเซีย โมร็อกโก สเปน และยูเครนนะครับอย่างไรก็ตามผู้ติดเชื้อรายใหม่กำลังลดลงในสหรัฐอเมริการาวประมาณ 44% นะครับจากระดับพีคสูงสุด 77,000 เคสในวันที่ 16 กรกฎาคมในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบราซิลก็อยู่มีแนวโน้ม ที่จะลดลงเช่นกันนะโดยสรุปตอนนี้โควิด -19 กลับมาหนัก ในระลอกที่3นะครับอินเดียกลับกลายเป็นอันดับ1ของเอเชียเลยนะครับแล้วก็เป็นอันดับ1ของโลกที่มีผู้ติดเชื้อ โควิด -19 จำนวนปริมาณ ที่เพิ่มขึ้นรายวันมากที่สุดในโลกนะครับนั่นหมายความว่า เอเชียนั้นกำลังเสี่ยงเลยทีเดียว <coughs> นะครับรองลงมาโดยอินโดนีเซีย นะครับเกาหลีใต้แล้วก็สิงคโปร์รวมทั้งมาเลเซีย ในขณะที่การชุมนุมร่วมแสนคนการชุมนุมรอบใหม่ ขับไล่ประธานาธิบดีที่เบลารุสนะครับ ผู้ชุมนุมประท้วงอย่างน้อย 10,000 คนขออภัย 100,000 คนรวมตัวกันบนท้องถนนในกรุง มิสนะครับ หนึ่งในชุมนุมต่อต้านนะครับอเล็กซานเดอร์ลูคาเซนโกนะครับครั้งใหญ่ที่สุดหลังจากที่เขาคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายแต่ฝ่ายต่อต้านกล่าวหาว่ามีการฉ้อโกงอย่างมโหฬารนะครับเกิดการประท้วงระลอกแล้วระลอกเล่าในกรุงเบลารุสนะครับนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม ซึ่งผู้ชุมนุมบอกว่าชัยชนะที่แท้จริงควรตกเป็นของสเวตลานานะครับคู่แข่งนะครับของฝ่ายค้านซึ่งตั้งแต่นั้นก็โดนทั้งจำคุกและหลบหนีออกนอกประเทศโดยในระหว่างนี้เธอพำนักอยู่ในลิทัวเนีย นะครับซึ่งก็ฝ่ายหนึ่งก็รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับประกาศหาเสียงในร่มไม่สนคำเตือนการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ จะทำการปราศัยหาเสียงในร่มนะครับตามเวลาท้องถิ่นนะฮะของวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา เพื่อแสดงออกถึงเสรีภาพการชุมนุม ถึงแม้จะมีเสียงเตือนจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขว่าการรวมตัวของคนหมู่มากในร่มระหว่างการแพร่เชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่อาจจะเกิดการแพร่ระบาด นะฮะการกระจายเชื้อนะครับทรัมป์ก็ตอนนี้ใช้การกระจายหาเสียงอย่างหนักทรัมป์ไม่สนด้วยนะครับว่าจะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่ก็ตาม ในขณะที่ TikTok ปฏิเสธข้อเสนอขายกิจการ นะครับให้กับ Microsoft หรือเลือกเป็นหุ้นส่วน Oracle นะครับ Microsoft ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีสัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเสนอซื้อ TikTok ในอเมริกันนะครับ ซึ่งทางบริษัทถูกปฏิเสธท่ามกลางรายงานว่าไบเดนนะครับเลือกขายให้แก่กลุ่มทุนที่นำโดย Oracle แทนนะครับในขณะที่เส้นตายที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขีดเส้นให้ไบเดนขายกิจการแอปพลิเคชัน นะครับวิดีโอยอดนิยมหรือไม่ต้องยุติปฏิบัติการในสหรัฐอเมริกาใกล้เข้ามาทุกที TikTok อยู่ใน แกนกลางของกระแสความขัดแย้งทางการทูตนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนขีดเส้นตายให้กับบรรดาบริษัทชาติอเมริกันหยุด ทำธุรกรรมกับไบเดนบริษัทแม่ของ TikTok ผลคือบีบให้ไบเดนต้องขายกิจการ TikTok ซึ่งก็เป็นสงครามทางการค้าซึ่งตอนนี้ทรัมป์ กำลังทำอย่างหนักควบคู่กับสงครามไวรัสที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ซาอุดิอาระเบียปรากฏว่าคลายล็อกดาวน์เที่ยวบินระหว่างประเทศ 15 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับหลัง ปิดหนีโควิด -19 มาเป็นเวลา 6 เดือน รัฐบาลของซาอุดิอาระเบียเตรียมผ่อนคลายเที่ยวบินระหว่างประเทศบางส่วนตั้งแต่วันอังคาร ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ใช้มาตรการคุมเข้มการเดินทางนะครับมานานถึง 6 เดือนเพื่อชะลอการแพร่ระบาดโควิด -19 กระทรวงมหาดไทยของซาอุดิอาระเบียบอกว่าพลเมืองรัฐริมอ่าวนะครับเปอร์เซียชาวต่างชาติไม่มีวีซ่าหรือใบอนุญาตพำนักอย่างถูกต้องจะสามารถเดินทางเข้าประเทศได้ โดยจะต้องมีการตรวจยืนยันว่าปลอดเชื้อโควิดแล้วนะครับบุคคลพิเศษนะครับได้แก่ลูกจ้างของพนักงานของรัฐบาลกองทัพนะครับลูกจ้างของสถานทูตนักศึกษา และผู้ที่ต้องรับบริการทางการแพทย์ก็สามารถเดินทางเข้าออกซาอุดิอาระเบียได้ตั้งแต่ 15 กันยายนเป็นต้นมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่ง ซึ่งเขาก็ใช้หลักที่ทำในประเทศไทย ในขณะที่ คุมมั่นใจคุมระลอก 2 อยู่นิวซีแลนด์ตอนนี้โควิด -19 เตรียมยกเลิกนะครับข้อบังคับการผ่อนปลนเว้นระยะห่างบนเครื่องบิน นิวซีแลนด์จะยกเลิกข้อจำกัดที่กำหนดออกมาเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 เกือบทั่วประเทศในวันที่ 21 กันยายนนะครับยกเว้น โอ๊กแลนด์นะครับเมืองใหญ่ที่สุดของพวกเขาที่เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดระลอกที่ 2 จากการเปิดเผยของนายกรัฐมนตรีจาซินดาอาเดนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็สามารถควบคุมได้ประกาศชัยชนะได้ไม่นาน ก็ปรากฏว่าโควิด -19 ก็กลับมา <coughs> ระบาดอีกตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังระบาดอยู่ในบางเมือง ในขณะที่โยชิเดะ ซูงะ ชนะ แข่งหัวหน้านะครับพรรค LDP ขึ้นเป็นนายกญี่ปุ่นคนใหม่ต่อจากชินโซอาเบะ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโยชิดะซุงะ นะครับหัวหน้าเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับก็ปรากฏว่าเป็นขุนพลที่จงรักภักดีต่อนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะชนะโหวต เลือกผู้นำพรรค LDP นะครับ LPD นะครับคนใหม่ แล้วก็ส่งผลทำให้ได้เตรียมขึ้นเป็นผู้นำของญี่ปุ่นฮะตามคาดรอยเตอร์รายงานว่าชิซุ โยชิดะซุงะนะครับซึ่งอายุ 71 ปีที่เคย ประกาศจะทำตามหลักการสำคัญนโยบายทางเศรษฐกิจการต่างประเทศของชินโซอาเบะ ชนะการเลือกตั้งผู้นำพรรคเสรีประชาธิปไตยญี่ปุ่นหรือพรรค LPD นะครับด้วยเสียงสนับสนุน 377 เสียงนะครับจากทั้งหมดที่ลงไป 534 เสียง เสียงโหวตที่คาดว่าจะ <coughs> ใช้ในการเลือกตั้ง พรรค LPD นะครับโดยสมาชิกของรัฐสภาญี่ปุ่น และก็ผู้แทนทั้งหมด 47 จังหวัด ซึ่งซุงะเป็นบุตรชายของ ชาวสวนชาวสตรอเบอรี่ทางภาคเหนือของญี่ปุ่น เข้าสู่แวดวงทางการเมืองเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น และนับตั้งแต่ปี 2012 เขาดำรงตำแหน่งสำคัญใน ฐานะนะครับ หัวหน้าเลขาธิการคณะ รัฐมนตรีและควบนะครับเจ้าหน้าที่โฆษกของอาเบะในตัวทำหน้าที่เป็นตัวแทนประสานด้านนโยบายและก็ระบบราชการ ซึ่งก็เป็นคนมือขวาของชินโซอาเบะ ชินโซอาเบะนะครับลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีรอบหนึ่งจัดให้มีการเลือกตั้งพอจัดเสร็จจู่ๆก็ชินโซอาเบะก็ นะครับ ประกาศวางมือ อ้างว่าป่วยในขณะที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในญี่ปุ่น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็หนัก ผู้ประท้วงบุกห้องฉุกเฉินสาปแช่งตำรวจที่ถูกยิงสาหัส นะครับ พวกผู้ชุมนุมประท้วงบุกโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียตะโกนสาปแช่งระวังว่าพวกแกจะตาย นะครับตำรวจ LA 2 นายอยู่ในอาการสาหัสหลังจากถูกยิงสะท้อนให้เห็นถึงความร้าวฉาน นะครับขนาดใหญ่ในสังคมของสหรัฐอเมริกานะครับสืบเนื่องมาจากความขุ่นเคืองต่อพฤติกรรมที่โหดร้ายป่าเถื่อนนานาของทางเจ้าหน้าที่ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แสดงจุดยืนปกป้องตำรวจนะครับโดยเรียกร้องให้มีการพิจารณาคดีอย่างรวดเร็วและลงโทษนะครับประหารชีวิตคนร้ายซึ่งทรัมป์พยายามจะใช้หลัก นี้นะครับเป็นหลักชาตินิยมทรัมป์ยืนข้างคนขาวชัดเจนนะครับฝั่งเดโมแครตนั้นยืนข้างคนดำเขาใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ทรัมป์นะครับจะเจรจาขอเป็นประธานาธิบดี3สมัยเลยนะครับอ้างควรจะได้รับสิทธิ์เช่นนั้น นะครับทรัมป์ก็มั่นใจที่สุดว่าจะ เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาสมัยที่ 2 อย่างแน่นอนล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศ ในการกล่าวปราศัยที่รัฐเนวาดานะครับว่าจะลองเจรจากับประธาน ลองเจรจาเพื่อเป็นประธานาธิบดี นะครับต่อเนื่อง 3 สมัยโดยอ้างว่าตนควรได้รับสิทธินั้น นะครับทรัมป์มักพูดเสมอว่าตนถูกเลือกปฏิบัติ ไม่เป็นธรรมเมื่อเทียบกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนก่อนๆนะครับโดยอ้างไปถึงทีมหาเสียงของตนถูกครหาว่า สมคบกับรัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งปี 2016 รวมไปถึงกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดี อย่างไรก็ตามทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะครับเมื่อเดือนมิถุนายนปีเดียวกันว่าตนไม่เคยที่คิดจะแก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้อยู่เกิน 2 สมัย และบอกกับรายการ Meet the Press นะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ปีที่แล้วนะครับและจะบอกรายการบ่อยๆว่าจะเป็นประธานาธิบดี 2 สมัยนั้นแค่ล้อเล่นนะตอนนี้ทรัมป์ก็ <laughs> สรุปคือทรัมป์ยังไม่มีความแน่นอนอะไรชัดเจน ในขณะที่ทรัมป์มีสะดุ้งฮะ ไมค์บลูมเบิร์กทุ่มเงินบริจาค 100 ล้านนะฮะ ดอลลาร์สหรัฐช่วยโจไบเดนหาเสียงในรัฐ ฟลอริดา นะครับไมค์บลูมเบิร์กมหาเศรษฐีของสหรัฐอเมริกาประกาศทุ่มเม็ดเงินจำนวน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยโจไบเดนผู้สมัครประธานาธิบดีพรรคเดโมแครตหาเสียงในรัฐฟลอริดาซึ่งหนึ่งในบรรดารัฐสำคัญที่มีการช่วงชิง นะครับคณะผู้เลือกตั้งอย่างดุเดือดในศึกเลือกตั้งชิงบัลลังก์นะในทำเนียบขาวเนื่อที่จะถึงในวันที่ 3 พฤศจิกายน การตัดสินใจของบลูมเบิร์กนะฮะมีขึ้นเพียง 51 วันก่อนศึกเลือกตั้งนะผู้นำสหรัฐอเมริกาในขณะที่โพลส่วนใหญ่บ่งชี้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ และโจไบเดนยังมีคะแนนสูสีกันมากในรัฐสมรภูมิหลักๆ ซึ่งคาดว่านะฮะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะ ขณะเดียวกันข้อได้เปรียบด้านการเงินทุนที่ทรัมป์มีเหนือกว่าไบเดนในช่วงแรกๆก็มลายหายไปสิ้นหลังจากที่พรรคนะครับรีพับลิกันจ่ายเงินมหาศาลในการหาเสียงขณะที่ฝ่ายเดโมแครตกลับระดมทุนได้มากมายหลังจากกระบวนการคัดเลือกนะครับผู้แทนพรรคจบลง สิ่งนี้เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์อะไรบ้างนะครับเราเห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังจัดหนักกันนะครับเรื่องของ โควิด -19 เป็นเครื่องมือชัดเจนฮะทางการเมืองถูกมีนำมาทำการโจมตีกันอย่างชัดเจนในขณะที่ประเทศอื่นๆทั่วโลก ขณะนี้กำลังติดโควิด -19 อย่างหนักโดยเฉพาะในอินเดียมีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มสูงขึ้นถึง 90,000 สถานการณ์ระลอกที่ 2 กำลังระบาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาระลอกแรกเนี่ยนะครับติดไปประมาณ 1.5 ล้านคนระลอกที่ 2 ประมาณ 20 ระลอกที่ 3 ตอนนี้ก็จะ 30 ล้านคนเข้าไปแล้วนั่นหมายความว่าสถานการณ์โควิด -19 จะอยู่อีกนานไหมจะอยู่อีกนานนะจนกว่าเมื่อไหร่มีคนถามผมเสมอจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จ และหลังจากที่มีวัคซีนออกมาจำหน่ายนะครับแล้วก็มาจ่ายแจกตอนนี้ก็เริ่มแจกจ่ายในรัสเซียแล้ว แล้วก็ในจีนก็เริ่มทำการแจกจ่ายเช่นกัน สถานการณ์จนถึงขณะนี้เรื่องราวของการต่างประเทศโควิด -19 ยังคงน่ากลัวนะครับมันส่งผลต่อสถานการณ์ของสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ขณะเดียวกันหลังจากวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เฝ้าไฟฝัน วันใหม่มาถึง ให้ตราตรึงประวัติศาสตร์ชาติไทย สู่เส้นทาง ประชาธิปไตยเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้ บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายวันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน